สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมกาโป Channel ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็จะมา rebirth ขั้นที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็คือจะได้เป็นทางด้านของอะไรเนี่ย multi เอ็กซ์ สิบ cash หนึ่งร้อยล้าน แล้วก็ปลดล็อกฐานวางได้ สิบ ตัว ฮะ อ๋อ ไม่ใช่ ฐานจะล็อกเพิ่มขึ้น สิบ วิ แล้วก็เพิ่มสล็อตใส่ตัวมาอีกหนึ่งช่อง แล้วก็ได้อะไรเนี่ย Splatter Slap ได้ Paintball Gun โอ้ย เอาดี โดยใช้ตาลาเล่แล้วก็เงินหนึ่งทีในการ rebirth นะครับ มารอดูกัน ว่าผมจะ rebirth แล้วใน สาม สอง หนึ่ง rebirth เลย ปั๊บ ว้าว เรียบร้อย rebirth แล้วหวานเจี๊ยบ เดี๋ยวเราไปดูอาวุธใหม่กันเลยดีกว่า ปั๊บ อาวุธใหม่ที่ผมได้จะเป็น paintball gun แล้วก็ slap นะครับ อยากรู้ว่า paintball gun มันเป็นยังไงอะมันยิงใส่เพื่อนได้ปะยิงใส่ อุ้ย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 คนแล้วคนที่คนที่โดนนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะ คนที่โดนนะแป๊บนึงอุ้ยแล้วคนที่โดน paintball gun จะแบบจอแบบ เอาไว้ก่อกวนได้นะครับ เอาไว้ก่อกวนได้นะครับ สร้างเรื่องได้แบบโคตรเฟี้ยว และวันนี้นะครับ ผมก็จะไป steal brainrot คนดูนะครับ เอ้ยไม่ใช่ steal brainrot พวกเซิร์ฟรวมนะครับ ฝันร้ายเซิร์ฟรวมเดี๋ยวโดนผมกาโปตัวตึงขโมยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และไปดูการขโมยกันได้เลยครับ let's go คนดูครับ แล้วดูตอนนี้ผมอยู่กับตัวอะไร ผมอยู่กับตัวผสมจิ๋วสีทองนะครับ เออ ผมก็มีเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ก็ไปซื้อมานะครับ เออ <laughs> เออ ผลิตเงิน สิบแปดล้านจุดเจ็ดแสนต่อวินาที โคตรตึงโคตรอันตราย เดี๋ยวขออนุญาตวางก่อน วางก่อนเออโอเคนะครับ ผมก็พร้อมที่จะ steal brainrot แล้วนะครับ ตอนนี้ฐานผมก็โล่งเลยนะครับ มี สาม ชั้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วไปดูกันได้เลย let's go ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมได้เข้ามาอยู่ในบ้านของคนที่มีบอมบาดิโลโคโคดิโลแบบติดสถานะหมวกนะครับ โคตรเฟี้ยวนะครับ ผมว่ามันน่าจะโกงอยู่นะ ผม setting ที่จะเตรียมขโมยเลยแล้วกัน ไป ไป ปุ๊บ สวยปีนได้ สวยงามครับจังหวะนี้ เจ้าของบ้านยังไม่ล็อกบ้านด้วย ผมอ้อมมา ฐานผมอยู่ตรงนี้ ฐานผมอยู่ใกล้ๆถัดไปหนึ่งหลัง กระโดดขึ้นชั้นสามมา แล้วเตรียมจุก เตรียมจุกเข้า ปุ๊บ สวยงาม ได้มาแล้วบอมบาดิโลโคคาดิโลแบบติดสถานะหมวกนะครับ วิละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปแจกคนดูนะครับ ไปกันต่อเลยละกัน ขออนุญาตให้รหัสลองเอาไปเก็บก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ คนดู ผมจะได้เอาไว้แจกคนดูได้แบบตึงๆตึงๆนะครับ เออ ไปกันต่อเลยละกัน let's go ตอนนี้นะครับ ผมได้ยกตาลาเล่ตาลาล่ามาแล้วนะ โอ้โห ออกไป ปั๊บ อย่างนี้ ปึ๊บ แล้วยังไงต่อ เอ้า ตาลาเล่ผม เฮ้ย ตอนแรกผมต้องแช่ต้องแช่ปั๊บโอ้โหเขาออกซื้อไปแม่งไม่ได้เลยไม่ได้เลยโอ้โหมันมีคนมาขัดขวางผมไม่เป็นไรไปกันต่อโอเคนะครับเหมือนบ้านนี้นะครับจะมีทาโคโดโคนะครับผมขอขโมยขำๆหน่อยละกันอันนี้คือไม่ได้ซีเรียสนะครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ขโมยล้อบ้านบ้านโหดๆเปิดอะไปขำๆขำๆบ้านผมอยู่ข้างๆปั๊บโอเคปีนได้แล้วจังหวะนี้อ้อมมาอ้อมมาข้างหลัง แล้วก็ขึ้นชั้นสามนะครับเพื่อความปลอดภัยปั๊บ อ่าพอเข้ามาแล้วปั๊บ ขยับมาฝั่งนี้แล้วก็จูเข้าบ้านตัวเอง ฟึบสวยงามได้มาแล้วครับวีละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเอ้ยหนึ่งหมื่นห้าพันเออนั่นแหละเอ้ยฐานใหม่เข้ามาเดี๋ยวไปกันต่อเลยละกัน let's go ตอนนี้นะครับผมได้แฝงตัวเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเตรียมขโมยก่อน ปั๊บ ต้องล็อกไม่ทันต้องล็อกไม่ทันสวย ปั๊บปีนขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ยังไงปีนขึ้นมาแล้วสวยเสือเสือเสือ ยังไงครับอ้อมมาโอ้โหแล้วฐานผมอยู่อย่างไกลเลย ฐานผมอยู่อย่างไกลเลยคนดูยังไงดียังไงดียังไงดีอ้อมมาฝั่งนี้แล้วกัน โอ้ย โอ้โหมันมีพรมอ่ะคนดูมันมีพรมอลาดินอ่ะไม่ได้เลยไม่ได้เลยไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวขอเอาทาโคโดโคเปลาเปลาดูสตูไปเก็บก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยแล้วไว้แจกคนดูอีกเช่นเคยนะครับและเราก็ไปขโมยกันต่อได้เลยตอนนี้ตัวที่เราขโมยมาก็จะมีบอมบาดิโลกับทาโคโดโคนะครับส่วนเบอร์เอสเตปาราปบึมนี่คือแบบผมมีอยู่แล้วนะครับก็ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะแต่อาจจะอาจจะแจกก็ได้ไม่ไม่ไม่รู้อะรอดูแล้วกัน ตอนนี้นะครับผมได้เจอบ้านข้างๆนะครับมีทูแคนโนบานาโนนะครับผมเตรียมที่จะยกแล้วนะ เตรียมไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อน โอ้โหไม่ทันคนดูผมยกช้าไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสนะครับตัวกากๆตัวอ่อนๆนี้คือผมหาใหม่ได้ชิวๆโอเคนะครับตอนนี้ผมได้เจอฐานที่น่าสนใจนะครับมีทั้งโคโค่ฟานโตอิลิฟานโตกับลอสบอมบินิโตสนะครับมารอดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวจังหวะนี้ขออนุญาตวางป้อมปืนไว้ก่อนโอ้โห แล้วมันมีคนมาวางป้อมปืนเหมือนกันอะ โอ้ โหไม่ทันแน่นอนไม่ทันแน่นอน โอ้โหแล้วเขาล็อกบ้านแล้วมันมีคนมาวางป้อมปืนทับกับผมอะถ้าไม่วางป้อมปืนยังไงก็โดนผมยังไงก็โดนผมแค่นั้นแหละโอเคนะครับเมื่อกี้นะครับเหมือนมันหยุด record ไปเองนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับไม่รู้ว่าพื้นที่เต็มหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้นะครับได้เป็นทางด้านของลาวาคาสตูโนสตูนิตะแบบ secret มาแล้วนะครับวิละสามแสนนะครับเออโคตรโหดเมื่อกี้ก็นัวเนียกันอยู่นานนะครับเพราะว่าผมต้องเฝ้าฐานตัวเองนะครับเออ ผมขอเนี้ยเอาลาวาคาสตูโนสตูนิตะไปเก็บก่อนเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน ฮะชึบ เอาไปเก็บก่อนเลยละกันเพื่อความปลอดภัยนะครับวิละสามแสนแล้วก็เป็น secret ด้วยถ้าโดนขโมยไปนี่มันจะไม่ดีนะตอนนี้นะครับเหมือนมีคนเข้ามาใหม่นะครับมีตัว secret เต็มเลยแล้วผมขออนุญาตขโมยเขานะ ปั๊บ เตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลยมามามา ไป สวยสวยไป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  ยังไงอะจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงจุก ขอเนี้ยจุกขอเนี้ยจุกขอเนี้ยจุก จุก จุก โอ้ย โอ้ยติดบั๊ก โอ้โหติดบั๊ก บั๊กของเกมนี่มันอะไรวะทำผมพลาดตัวสามล้านเลยโอ้โหท้อว่ะตอนนี้นะครับผมได้เข้ามาอยู่ในบ้านของเสี่ยกำมารอนะครับมารอดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่าตาลาเลตาลาล่าแบบติดเรนโบว์ตาลาลิต้าตาลาล่าเออนั่นแหละ แต่ป้อมปืนไอ้นี่ต้องหายไปก่อนนะ โอ้โหโอ้โหมันล็อกกันไว้จัดเลยโอ้โหพลาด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 ออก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 ตอนนี้นะครับอีกสิบสี่วิอีกสิบวิฐานเขาจะเปิดนะครับผมจะเตรียมขโมยจีราฟเซเลเต้นะครับมารอดูว่าจะได้ไหม โอ้โหล็อกฐานโคตรไวยังกับมหาสุลต่านพวกตัวตรงตัวตึงนี่ล็อกฐานโคตรไวเลยตอนนี้นะครับมีฐานใหม่มาอีกหนึ่งฐานนะ ติดป้อมปืนไว้ก่อน ปั๊บเอ้าเอ้า เออ โอ้ยอย่าล็อกอย่าล็อกอย่าเพิ่งล็อกโอ้โห อย่าเพิ่งล็อกอย่าเพิ่งล็อก อย่าเพิ่งล็อก ไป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  ไปไปโอ้โหอย่าเพิ่งล็อก อย่าเพิ่งล็อกนะครับอย่าเพิ่งล็อกนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวย แซมมี่แซมมี่แซมมี่สไปเดอร์แล้วฐานผมอยู่ไหนฐานผมอยู่ข้างสวยสวยยังไง สวยครับสวยครับ ปั๊บ ยังไงยังไงยังไงนี้โดดไป อุ้ย ไปสวยสวยอุ้ยแล้วได้แซมมี่วีละล้านหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอืมทีนี้มันหวานเจี๊ยบจริงๆเลยเว้ยหวานเจี๊ยบว่ะเอาแซมมี่ไปเก็บก่อนแล้วกันเพราะว่าวีละล้านเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากเสียเสียมันไปสักเท่าไหร่นะครับมันก็คุ้มค่าอยู่นะเออหวานเจี๊ยบตอนนี้นะครับผมก็ได้เจอฐานนะครับฐานนี้มีทางด้านของทาราลิต้าทาราล่านะครับ อุ๊ย โอ้โหไม่ทันว่ะคนดู เจ้าของฐานมันปิดไวนะครับเพราะว่าไอ้นี่มันไปกระตุ้นให้เจ้าของฐานปิดนะโอ้โหแผนพังเพราะมันเลยโอเคนะครับตอนนี้นะครับเหมือนมีฐานใหม่เข้ามานะครับมีทางด้านของทาราเล่โทเอ้ยทาเลทาราเลโลทาราล่านะครับเดี๋ยวผมจะเตรียมตัวเลยแล้วกัน อุ้ยโหเจ้าของฐานออกเซิร์ฟโคตรไวเลย แผนจะพังแผนจะพังอะคนเดิมมาคนเดิมมาจังหวะนี้ขโมยเลยเผื่อเขาออก ขโมยเลยเผื่อเขาออกขโมยเลย ขโมยแล้วกัน เผื่อเขาออกเผื่อเขาออกเซิร์ฟเผื่อเขาออกเซิร์ฟไวเผื่อเขาออกเซิร์ฟไวยังไง ออกเซิร์ฟออกเซิร์ฟไปออกเซิร์ฟไป ออกเซิร์ฟไปเจ้าของฐานแน่เจ้าของฐานแน่ ออกเซิร์ฟไปดิออกเซิร์ฟไปดิ ออกเซิร์ฟไปดิ สวยได้มาแล้วได้มาแล้ว ยังไงยังไงไต่ขอบมาจังหวะนี้อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมา ไหวชิวไหวชิวไหวชิว ไหวชิวไหวชิวไหวชิว โดดไปสวยงามตาลาเล่โอ้โหแล้วล็อกบ้านทันด้วยหวานเจี๊ยบเสียให้ผมฟรีเสียให้ผมฟรีนะ และในเซิร์ฟเดียวกันนะครับฐานข้างๆนะครับผมก็มีจีราฟเซเลเต้นะครับมารอดูว่าผมจะได้หรือเปล่าวิละสองหมื่นนะจีราฟเซเลเต้จีราฟเซเลเต้ ไปสอง ไป ไป ปั๊บปีนขึ้นไปจังหวะนี้ ขึ้นชั้นสามไปแล้วไงต่อแล้วก็โดดลงบ้านตัวเอง ปั๊บสวยงามได้มาสองตัวในเซิร์ฟเดียวขออนุญาตเอาไปเก็บก่อนละกันมาแล้วตอนนี้ได้อีกตัวหนึ่งอะ ป้อมปืนยิงไม่โดนหวานเจี๊ยบป้อมปืนยิงไม่โดนโอ้โหป้อมปืนยิงโดนพลาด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 ฐานนี้อีกแปดวิฐานนี้อีกแปดวิ เจ้าของฐานยังไม่มาเจ้าของฐานยังไม่มา อุ้ย พลาดพลาดไม่ได้พลาดไม่ได้วันนี้เอาดุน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  โอ้โหไม่ได้ว่ะคนดูพลาดเลยพลาดเลยโอเคหลังจากที่ขโมยฐานสุลต่านไม่สำเร็จนะครับผมก็ขออนุญาตเอาตัวมาเก็บก่อนแล้วกันมีทั้งตาลาเลวทาราล่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งจีราฟเซเลสเต้นะครับ มารอดูกันว่าต่อไปเราจะได้เป็นตัวอะไร โอเคนะครับตอนนี้นะครับฐานที่ผมเข้ามามีเป็นทางด้านของดินดินดินดุนนะครับ ไป ปั๊บหุ้ยปีนไม่ขึ้นปีนไม่ขึ้นโอ้โหแล้วโดน โอ้โหแล้วล็อกบ้านทันไม่ไหวไม่ไหวว่ะเจออย่างเงี้ยไม่ไหวว่ะเอ้ยพลเมืองดีต้องช่วยต้องช่วยต้องช่วยคนดู ต้องช่วยนะครับต้องช่วยนะครับผมเป็นพลเมืองดีอะปั๊บ เรียบร้อยทำมาทำกลับไม่โกงเออตอนนี้นะครับผมได้เข้ามาอยู่ในบ้านของคนที่มีตาลาเล่นะครับตาลาเล่ตาลาล่าแบบอืมเอเลี่ยนนะครับไป เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว โอ้โหล็อกโคตรไวแบบไวแบบโคตรไวอ่ะแบบไวเหนือแสงอ่ะแล้วเหมือนในเซิร์ฟนะครับเขาแย่ง lucky block กันอยู่ด้วยขออนุญาตไปแย่งด้วยแล้วกันมา ศึกนี้เสียไม่ได้เว้ย ไปไปคู่อ่ะไปคู่อ่ะอุ้ยฐานนี้ได้อยู่นะฐานนี้ได้อยู่นะ อุ้ย มามาผมไม่เอาละ lucky block อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวย สวย ไก่เทอร์โบ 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 หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ ขออนุญาตเอาไก่เทอร์โบมาเก็บหน่อยแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยของชุมชน จีราฟฟาซิเลเต้เกิดครับตอนนี้ ขออนุญาตเคลม ขออนุญาตเคลมมาไว้ก่อนนะ แล้วนี้อีกสิบเก้าวิ สิบแปดวิ ยังเยื้องกันอยู่นะ ยังเยื้องกันอยู่นะ ขอขอ ขอแล้วกัน ขอแล้วกัน แล้วเนี้ย ไป เตรียมตัวยก ตาลาเล่ ตาลาล่า ไป ไปไปไป หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ ล็อกก่อน สวยงาม ได้มาสองตัวนะครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะ หืม ตาลาเล่กับจีราฟนะครับ ชิวๆ